ครับสวัสดีครับท่านพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ผมลงมาจาก มาถึงอำเภอม่วงสามสิบนะครับวันนี้เรามาดูการฉีดยาคุมยาฆ่าในข้าวนาหวานแห้ง ที่นี่เขาก็จะฉีดช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับถ้าเป็นค่ายาคุมยาฆ่านะครับก็จะใช้ คัฟเวอร์กรีนนะครับคัฟเวอร์กรีนในยี่สิบซีซีนะครับต่อน้ำสองร้อย สองร้อยลิตรนะครับคัฟเวอร์กรีนสอง ยี่สิบซีซีนะครับแล้วก็จะใช้พีโพนาเนี่ยครึ่งขวดนะครับห้าร้อยซีซีต่อถังนะฮะ แล้วก็จะใช้เอสซูมเนี่ย นะครับครึ่งขวดห้าร้อยซีซีต่อถังเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมีเซปเจอร์นะครับครึ่งถุงคือครึ่งซองนะครับหรือห้าสิบกรัมนะครับผสมกันนะครับทั้งหมดสี่ตัวต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ หนึ่งถังสองร้อยลิตรจะใช้ได้สองไร่นะครับสองไร่ก็นั้นหนึ่งชุดเนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมดสี่ไร่น้ำสี่ร้อยลิตรนะครับนี่ก็คือการฉีดนะครับช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับอันนี้คือแปลงวันนี้อากาศก็ร้อนหน่อย นะครับเพราะว่าในเขตนี้ฝนตกค่อนข้างจะน้อย นะครับพอหว่านข้าวเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าหน้าดินจะแห้งเร็วนะครับเพราะเป็นดินทราย นะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็กลัวมากกลัวฝนจะทิ้งช่วงนะครับแต่ว่าคนที่ใช้ยาคุมยาฆ่าเนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยข้าวจะสวยมาก นะครับอัตราตัวนี้เลยข้าวจะสวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายคนอาจจะมองว่าทำไมใช้พีโพนาแล้วยังใช้แอสซูมนะครับพี่น้องเกษตรกรว่าเวลาใช้รวมกันเนี่ยมันสามารถใช้กำจัดหญ้าได้หลากหลาย นะครับโดยเฉพาะแอสซูมเวลาผสมเนี่ยนะครับมันได้หญ้าดอกขาวนะครับแล้วก็ข้าวนกสีชมพูเนี่ยจะดีมากเลยซึ่งเขตเนี่ยมันจะเยอะมาก ครับนี่ลักษณะการฉีดยาคุมฆ่านะครับของพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานเรานะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะเห็นภาพจริงๆนะครับก็ที่ผมบอกอัตราการใช้นะครับแล้วก็ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ใช้กันมากในเขตนี้นะฮะเราจะเห็นว่าพื้นที่จังหวัดอุบลเนี่ยการใช้ยาคุมยาฆ่านี่จะแตกต่างกันของแต่ละพื้นที่นะครับขนาดจังหวัดเดียวกันนะครับเพราะว่าพื้นที่หรือดินหรือว่าสภาพฝนเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ นะครับก็นั้นเวลาใช้เนี่ยถังนึงเนี่ยใช้ได้สองสองไร่นะครับสองไร่ถึงสองไร่ครึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรก็มีความชำนาญในการฉีดพ่น นะครับตัวนี้นะฮะก็ดูนะฮะ นะครับนี่ก็ขยับมาแล้วนะครับเดินทั้งถอยหลังแล้วเดินหน้า นะครับ ช่วงนี้บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้หว่านนะครับถ้าหว่านใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้ยาคุมนะครับแต่ว่าถ้าขนาด เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเขาจะใช้ยาคุมฆ่าแล้ว นะครับ ก็อยาก บอกพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าถ้าจะใช้สูตรนี้นะครับชุดหนึ่งก็ไม่ไม่กี่ตังค์นะครับก็ใช้ได้ชุดหนึ่งเนี่ยสี่ไร่นะครับสี่ถึงห้าไร่ถ้าเป็นหญ้าขนาด เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ